เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชทานอภัยโทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางเรือนจำทหารอากาศจึงได้รับการประสานจากศาลทหารกรุงเทพให้พิจารณาขอหมายปล่อยตัวและลดโทษผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
คือพิธีเนี่ยเราจะมีนักโทษ ของทหารนะครับเรือนจำทหารเนี่ยอยู่กับประมาณปีประมาณร้อยร้อยกว่าคนร้อยเศษ
ครับผม ครับ
ซึ่งแต่ละปีก็จะมีอย่างวันเฉลิมเนี่ยวันเนี้ย
ครับ
นะฮะที่ครบ พระหลวงท่าน ครบวันที่ห้าธันวาก็มีการพระราชทานอภัยโทษ
อืม และที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือนักโทษที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ลดโทษซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับรวมทั้งหมดหกสิบคนครับส่วนผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็อยู่ในการควบคุมของเรือนจำทหารอากาศนั้นมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนส่วนผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ปล่อยตัวไปมีอยู่ทั้งหมดสิบเก้าคนครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวในครั้งนี้ต่างรู้สึกดีใจที่ได้เป็นอิสรภาพเพราะบางคนถูกกักขังอยู่ในเรือนจำทหารอากาศมากกว่า สิบ ปีตามคดีความที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังมีญาติมาร่วมรับบุตรหลานของตนเองกลับบ้านอย่างอบอุ่นเป็นภาพแห่งความประทับใจที่เห็นบุตรหลานพ้นจากความผิด
รู้สึกดีใจครับ
อืม
ครับผม
ความผิดของเราที่ทำคืออะไรถึงถูก จับกุมอยู่ในเรือนจำ
ข้อหาชิงทรัพย์มีอาวุธปืนครับ
อืม
ครับผม
กี่ปีครับ
ยี่สิบสองปีสิบเดือนครับ
ยี่สิบสองปีสิบเดือน
ครับ ครับผม
แล้วความรู้สึกของเราที่อยากจะพูดเมื่อที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้ว
ผมก็จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมครับ
อืม
ครับผม
อ่าความผิดของเราที่ทำมาคืออะไรได้รับการจับกุมอยู่ในเรือนจำ
ก็จำหน่ายยาเสพติดครับ
อืมตอนนั้นที่ทำนั่นคือทำงานอะไรอยู่
เป็นพลทหารอยู่ที่กรมทหารต่อสู้อากาศยานครับ
อ๋อทำไมถึงคิดไปทำอะครับ
ก็ อยากได้ตังค์เยอะๆครับ
อ๋อแล้วถูกจับอยู่ในนี้กี่ปี
สามปีหกเดือนครับ
สามปีหกเดือน
ครับผม
เราไม่คิดแล้วว่าถ้าออกไปแล้วเราจะลงตัวไปทำแบบนั้นอีก
ก็ไม่แล้วครับ เพราะว่าอยู่ในนี้ก็ได้รับรู้แล้วครับว่าลำบากขนาดไหนครับ
อืม รู้สึกยังไงครับวันนี้ญาติของเราได้ถูกปล่อยตัวออกมา
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะก็รอมานานอะค่ะ
อืม โดนข้อหาอะไรครับ
ก็อันเนี้ยค่ะก็เกี่ยวกับเสพอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเสพยา
แล้วก็อยากให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่อะค่ะค่ะหางานทำดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษแต่ยังอยู่ในการควบคุมของเรือนจำนั้นความรู้สึกก็ไม่ต่างจากผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวแม้จะได้รับแค่เพียงการลดโทษก็ตาม
เรามาอยู่ในเรือนจำนี้เราไปทำความผิดอะไรมา
จำหน่ายครับผมจำหน่ายยา
จำหน่ายยา
ครับ
ตอนนั้น กี่เม็ดหรือว่ามากน้อยแค่ไหน
จำหน่ายสามเม็ดครับโดนล่อซื้อมาครับ
เราซื้อมา
ครับ
ถูกจับมาอยู่ในเรือนจำนี่กี่ปี
อยู่มาปีกว่าแล้วครับแต่โดนทั้งหมดสี่ปีครับ
ปีกว่า สี่ปี
ครับ
เพื่อนๆได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ปล่อยตัวไปเป็นยังไง
ก็ดีใจครับก็โอเคก็ดีใจกับเขาด้วยครับที่เขาได้ออกไปสู่อิสรภาพครับ
อืม ครับผมเราไปความทำความผิดอะไรมาถึงถูกจับมาอยู่ในเรือนจำนี้
พรบยาเสพติดเหมือนกันครับ
อืมเยอะไหมตอนนั้นจำหน่ายเยอะไหม
จำหน่าย อ๋อไม่ค่อยเยอะครับจะยี่สิบเอ็ดเม็ด
อะฮะอืมแล้วระหว่างที่เราอยู่ในเรือนจำนี้หรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่เหมือนเดิม
ครับ
หน้าที่ของเราหลักๆแล้วทำอะไร
ก็คือหน้าที่ของผมก็จะอยู่กองงานปูนปั้นนะครับตุ๊กตา
อืม ครับ
คอยระบายสีครับ ครับเป็นรายได้ให้เรือนจำไปครับ
อืม อืม
คอยพัฒนาข้างในนี้
ครับผม
ครับ
ทีนี้ผมถามมาส่วนใหญ่แล้วจะมีคนพูดแต่ว่าเจอพรบยาเสพติด แล้วคิดว่าถ้าเราออกไปแล้วเราจะไม่ไปทำแบบนั้นอีกเหรอครับหรือว่ายังไง
ก็ผม ถ้าเป็นผมนะครับผมก็คงจะไม่กลับไป
อา อืม
สู่เส้นทางเดิมนะครับ
ครับ
ว่าเป็นห่วงลูก เป็นห่วงครอบครัวครับอยากจะ
ช่วงนั้นทำงานอะไรอยู่หรือเปล่า
อ๋อตอนนั้นไม่ได้ทำครับคือขายยาเสพติดเดียวนะครับ
ความคิดของเราณวันนั้นทำไมถึงต้องตัดสินใจไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดหรือว่าถ้าถูกถ้าถูกตำรวจจับมาก็ต้องมีการดำเนินคดี
ก็คือตอนช่วงนั้นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคนก็ต้องอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยครับพอเข้าไปยุ่งกับมันแล้วก็แบบที่เขาบอกครับว่ายาเสพติด
ครับ อืม อืม
พอเสพเข้าไป
อืม
พอขายเข้าไป มันก็ ต้องมาอยู่ในเนี้ยครับเป็นจุดจบของนักค้ายา
อืม ครับ
ผู้ควบคุมเรือนจำทหารอากาศบอกกับทีมข่าวว่าทางเรือนจำได้มีการปล่อยตัวและลดโทษผู้ต้องขังทุกปีเพื่อเป็นการให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านี้กลับตัวประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดีอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ Watchara ตาคำรายงาน